มามามา โอ้ยเนาะเอาขึ้นยังไงล่ะบาด
ดากมา
เลิกเลิกเลิก ข้างล่างเลิก
ว้ายมันสิว่าใจขาด
ยังไม่ถึงแล้ว
เอา
ไปไป ไป
เดี๋ยวมันใจขาด
ไป
เสด็จ
เอ้ยมันค่าเกียร์ผักบุ้งเลยเฮ้ย
ต้นต้นเอากลับหลังแม่
เอาเอากลับมาพี่บ่
เออ
แมนแมนเมียน
ไม่ยกซอยเด้
บ่นั่นบ่นั่น
เลิกว่าน่ะ
ท่วมหัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวห้ามห้าม
ได้อยู่ได้อยู่ไปไปไป
มันไปข้างหน้าอย่างเดียวตัวนี้
ได้ปะ
โอ้
มันมีผูกเขาสวนเขาแบบบ่มีอีก
ไปไปมันเมื่อยได้นี่
มามาลูกมามันมีไอ้บ่นี่
เออมันเมื่อย
ไอ้สองเมียก่อน ผมชู้ไว้อยู่ลงมาลงมา
ไปอ่านลงไปตัว
โอ้
ลงไปเจ้า
ไปไป
ทีนั้นเดี๋ยวเห็นว่าเอามันไปใส่พะนะ
ทีมันเลย บอกอ่านมึงไปขึ้นตั้ง
เมียไงเกียงขาด
ลงมาเว้ย
เฮ้ยไปทางไหน
มันเงยได้นี่
ไอ้กูไปทางไหนนี่
ขานมาถึง
โอ้ยกับว่าลามไป
เออตัวเราไม่นะ
เออ มันขีบกูได้หรือ
หลักๆพักบุ้ง
มันสมหอดคนก่อน
ต้นต้น
ไอ้ชั่วเอาไป
ต้นต้นมึงดึงดึงกลับหลังแล้วมึง
เดี๋ยวได้ช่วย เออช่วยหน่อย
ชั่วเอาไป
เดี๋ยวโอ้แหงไข่
เดี๋ยวสิเอามากูไอ้ชั่วปากมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเคียบผักบุ้งอยู่ตั้งลางแล้วนี่
แมนแมนไอ้ร้อยไปเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไป
เดี๋ยวยังวะยังวะ
ไปไป
ขาตีน้ำไปดิ
สีในคน
เลิกอีกทีวะ
โตกับการตายเลยนี่
ไป
ไป
ไป ไป
มามามา
โอ้ยหน่อย ใจเย็นใจเย็น
ดีนะเหลียวเห็นก่อน
เบิ่งเอามันขึ้นได้ยังไงอ๋อ
แค่ถึงว่าล่ะลูก
เอ้ยมึงเบิ่งนี่นี่อากาศ
ขามาหอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมันท่วมหัวเนาะ
ดีนะเดี๋ยวเห็นมันก่อน
ใครตัวมึงผมอยู่นี่อยู่
จังหวะกันมันมันไม่อยู่นี่คน
ว่ายไม่ตายแล้วย้ายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ออกมันเลิกเด้ ลามเด้อบัดนี้
มันลามบ่ได้หรอกว่าหน่อย
ต้องเบิ่งไกลๆเลยนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งเหียบ
ตาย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 
ขึ้นได้อยู่
ไหนมันเท่ากัน
เอา ไป
ไป
ขึ้นไป โอ้ย
มันมาก
มาเด้อควันเอ้ย
โอ้ยมาเด้อขวัญเลยต้นเอ้ยบุญมันยังหลายเอาลูกอันนี้
โอ้ <laughs> บักปอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปสิกินเดี๋ยว
แม่งน้ำไหม
ต้น
ว่าที่อย่าปืนก็อย่าบ่ฮอดเนาะเขาขาตีน้ำไป
โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเบิ่งมันดีๆกับพ่อครับ
โอ้ย
บ่เป็นหยังครับ
ตกใจหมดขอบคุณมาก
โอ้ย
ขาตีน้ำไปเลย
ผักบุ้งบักหนาเด้นี่อยู่ข้างล่าง
เหยียบ โอ้เมื่อย
สิได้กินเขาเต็มแซ่บ
บ่ที่แรกกับเบิ้งอยู่มันมันอยู่นี่ไรมันไปเทื่อนึงแล้ว บ่คิดว่ามันสิกลับมาอีกนะ อย่าป่าเด้อบัดนี่ โอ้ยเมื่อยครับ
ลงไปแห้งเตี้ยแล้วแบบข้าวมาถึงดินตี
ปอด
กันเลย
ตีน้ำไม่เอาเลย